ครับคลิปนี้นะเพื่อนเราก็อยู่ที่บ้านไผ่นะสวนน้ำเปิดใหม่นะเพื่อนตรงนี้ก็เป็นสวนน้ำเปิดใหม่นะชื่อว่าอะไรนะสวนน้ำ
แมตเตอร์ วอเตอร์
แมตเตอร์วอเตอร์ปาร์คบ้านไผ่นะ
วอเตอร์ปาร์ค
ก็ค่าเข้านะใครเข้ามาเล่นน้ำเนี่ยก็เสียค่า เล่นน้ำเนี่ย50 บาทนะ แล้วก็ส่วนที่ใครที่บอกว่าเข้ามาเฉยๆไม่เล่นเนี่ยก็จะไม่เสียเงินนะก็คือค่าเข้าฟรีเป็น10 วันแรกนะ10 วันแรกเขาก็เปิดให้ค่าเข้าฟรีนะก็จะมีค่ารองเท้าตรงนี้ค่ารองเท้าก็เรียกว่าค่าฝากรองเท้าเนาะค่าฝากรองเท้าก็จะฝากรองเท้าเนี่ยประมาณ10 บาท ประมาณนี้แล้วก็ เปลี่ยนรองเท้าประมาณนี้เนาะแล้วก็เอารองเท้าที่เปลี่ยนเดินได้ก็มีโซนนั่งกินข้าวได้มานู่นนี่นั่นได้นะก็มีโซนตรงนู้น เครื่องเล่นด้านในตรงนู้นเนี่ยก็จะเสียค่าถุงเท้า20 บาท ตรงนี้นะก็สามารถเข้าเล่นได้ ก็มีร้านอาหารนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ ก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเจอลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะเพื่อนๆก็เป็นตัวนี้เลยเป็นสไลเดอร์ตัวนี้นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ มาเล่นสไลเดอร์ได้นั่นเองนะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆนะก็มาพร้อมฝนนะฝนก็มืดมาละ ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะฝนมันตกนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนเลยยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามไว้แล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีก โอเคคลิปนี้ไงขอบคุณมากครับ